มาสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ไหนพ่อหันหน้ามา
สังฆังนะมามิ
หันหน้ามา ไหนน้องน้อยหันหน้ามาที่
นะครับนำน้ำไป
ไหนน้องข้าวหอมอยู่ไหนอ่ะ
คุณที่ไทย
โอ้โอ้น้องข้าวหอมอยู่นี่ค่ะน้องข้าวหอมมาทำบุญที่วัดโพสุขผลเจริญค่ะ
ต่อไปพร้อมแล้วขยับมาที่โต๊ะด้านหน้าเลยนะครับ
คนเยอะมากค่ะ
ยังไม่มีชุดกรวดน้ำนะครับชุดกรวดน้ำอยู่ด้านขวามือนะครับอยู่ใกล้
นี่นี่ อ่าน้องข้าวหอมเดินดีๆค่ะ จ้าสวยๆนะถือดีๆเอาไหนสอง เราไม่เอา เอาแต่ดอกไม้อะลูก เอาไปเร็วจ้าสวยๆค่ะ อ่าไปเร็ว เดินไปเลย วางสวยดีดอกไม้ถือดีๆ ถือดอกไม้ดีๆลูก จ้าด้วยเอาเอา
วัดจากเริ่มต้นของนายขุนตำบลฉุนพร้อมพัญญา
ไปเวียนเทียนกันค่ะ
ได้บริจาค
ไปกันเลยค่ะ
ฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญที่พี่น้อง ท่าเจดีย์นะครับโฉนดเลขที่
ไปค่ะน้องข้าวหอมไป
ห้าสองเก้าเจ็ดท่านดูที่ป้ายได้นะครับ
เวียนเทียนค่ะสามรอบค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ตารางวาวันนี้วันวิสาขบูชาไม่อยากให้ท่านได้พลาดโอกาสในการทำบุญคนละห้าบาทสิบบาทจะหยอดตู้ก็ได้
ค่ะ เอาเดินดีๆค่ะ
หางจุกตูดเลยเมื่อคืนนี้สองทุ่มมากขึ้นในการเดิน นาเวียนเทียนถอดรองเท้าลมเย็นเพราะว่า มีคนใส่รองเท้ายี่ห้อเดียวกัน มาจอดใกล้ๆกันแล้วขากลับสวมรองเท้าผิด ก็มีบ่อยๆแต่ว่า ไม่ถามตอนนี้ นะอยู่ในช่วงเวลา จะใกล้ นะฉะนั้นก็ คือเจตนาศรัทธาเนี่ยของเราให้บริสุทธิ์นะเราไม่ได้ทำบุญเพื่อเอาหน้าไม่ได้ทำบุญเพื่อที่จะอวดใครเขาเรามีเจตนาที่บริสุทธิ์ทั้งสุดแล้ว นะเพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามประการ ฉะนั้นให้นะสถานที่ของวัดให้อยู่ไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านมาทำบุญแต่ถ้าเราเกิด เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ นะ
ให้อาหารปลาค่ะโยนเลยลูกโยนเลยโยนเลย โยนเลย ปลากินไหม วันนี้อาหารลอยเต็มเลยค่ะ คนมาทำบุญเยอะ ปลาไม่ค่อยกินค่ะอิ่ม
นะฉะนั้นเรา
เต่าไม่กินไหมอะลูก
ความเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นเรา เรา